วิชาการศึกษานะครับ การสอนแบบศูนย์การเรียนหรือว่า Learning Center เป็นวิธีการสอนที่เน้นความสำคัญของนักเรียน หรือยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่สื่อผสมและกระบวนการกลุ่ม มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน เป็นแหล่งศึกษาให้นักเรียนสามารถศึกษา หาความรู้ใส่ตนเอง ด้วยการเรียนรู้จากโปรแกรมการสอน ซึ่งจัดไว้ในรูปของชุดการสอน นักเรียนจะหาประสบการณ์เรียนรู้ โดยประกอบกิจกรรมให้ครบทุกศูนย์ ภายใต้การดูแลของครู ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานนะครับ ความมุ่งหมายของการสอนแบบศูนย์การเรียน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สอง เพื่อฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม สาม ฝึกความรับผิดชอบ การทำกิจกรรมตามความถนัด ความสนใจ และความสามารถของตนเอง ส่วนองค์ประกอบของศูนย์การเรียนก็คือ หนึ่ง บทบาทของผู้สอน สอง บทบาทของผู้เรียน สาม ชุดการสอน และ สี่ การจัดห้องเรียนนะครับ